แล้วซูเปอร์โนวากูนะ
แจ็คโค
เออ
ซูเปอร์โนวากูนะ
<laughs>
เหี้ยยิงโดนอีกกูจะแบบว้าวสุดยอดเลย
สามตัว โอ้สี่
อีเหี้ยมึงฆ่ากูไปเถอะมึงเอากูไปย่ำยีไปสัก
อยู่ด้านหลัง
โอเคโอเค
มันหนี
มีฉันเปิดลิฟต์ หนีลงมา ไหนเมื่อกี้ทำอะไรหืมหืม
ในคนอยู่ไหน
เราจะมันต้องออกไปล่ามันเลยล่ะ
ไม่รู้
ไม่อาจจะไม่ต้องลากนะ
หรือน้องเดินโง่ๆก็ได้น้องดูไม่ค่อยมีประโยชน์
เข้าห้อง ให้ทามะออกแล้วกัน
เอ้า
ผม ตั้งใจฆ่าตัวตาย
ตัว
มีคนระปาระเบิดแล้วอัดหน้าตัวเอง
ฮะ
นั่นไง
โอ
ใช่ไหม
โอเคกันดา
อยู่นี่อยู่นี่กันดา กันดา
กันดาจงใจว่ะ
กัน
เอกซ่า
ฟอส
กันดาตาย ไอ้นี่ล้มตาย
เอกซ่า
รีโหลดกัน
อีกซ่า
โอ้ยอีเชี่ยมึง
เดี๋ยวแป๊บนึง reload ก่อน
สโมก
หืม
โอปป้ามา
เอ้า
ไม่ทัน
แล้วมึงมา ไอ้นี่กูทำไม
โอ้
เอ้า
ยังวะ
เอาออกไปดิเออ
เออ ออกเป็นดิเออ
อะไร กูทำอะไรอยู่
เบื่อมันเล่า
มันเป็นแอค
เชี่ย
มันลงมาข้างล่าง อ่ะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ๊ะ
มึงทำอะไรทำวะ
โอ้โห
มึงทำอะไรทำวะ
ได้ไงอ่ะตายเลยว่ะ
เอ้า
เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง
ทามาเข้าเลยเหลือบทชีกับยาจิน
ฮะ
เข้าละ จบ
อืม
ดูหลังโต๊ะ หลังโต๊ะเคลียร์
มันกำลังเดินขึ้นมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้าไปแล้ว
สวยสวยชูมิก้าชูมิก้า
โอ้ยเด้อ
ผิดอะไรเป็ดกูผิดอะไรอะ
<laughs> ยิง
อืม
ยาจีน ว้าว
เว้ย
อะไรอะเป็ดกูผิดอะไร
ให้มันรู้มาเลยครับปะโถเอ้ย
อะไรกันเนี่ย
โอเควันนี้ประมาณนี้เนาะ
โอเค แค่
เดี๋ยวต้องชนะ
ชนะก่อน
ใช่บ๊ายบาย
บายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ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 